Audio Jungle.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้มาดูเส้นทางที่เขาบ่นว่ารถติด เมื่อไรก็ติดมาครั้งไหนก็ติด คือติดตลอดศก คือสายดั้งเดิมธนบุรีปากท่อ หรือว่าตอนหลังก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนพระรามสองนั่นแหละครับ ผมจำได้ครับสมัยผมยังเป็นวัยรุ่น กลับบ้านขึ้นจากบ้านมากรุงเทพ ติดตลอดนะครับ ก่อสร้างตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดศกตลอดชาติครับ คนถึงบ่นครับ ช่วงเทศกาลไม่ต้องถามครับ ว่าติดหรือไม่ติดมาก ช่วงวันหยุดก็ไม่ธรรมดา วันธรรมดายังติดเลยครับ ตอนนี้นะครับ ข้างล่างติด ข้างบนมีการก่อสร้าง Motor way หมายเลข แปดสิบสอง หรือที่เขาเรียกว่า M แปดสิบสอง นั่นแหละครับ เขาก่อสร้างช่วงบางขุนเทียนไปบ้านแพ้วสมุทรสงครามครับ
Audio Jungle.
โครงการนี้เขาบอกว่าสามารถรองรับรถได้ สองแสน กว่าคันต่อวัน ในขณะที่ด้านล่างนะครับ รับได้ไอรถวิ่งอยู่ในปัจจุบันเนี่ย หนึ่งแสน กว่าคันต่อวัน ข้างบนนั้นเป็น หก เลนนะครับ ไปสามมาสาม ข้างล่างก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ กี่เลนก็ติดครับ โครงการนี้ใช้เงินทั้งหมดนะครับ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรครับ เขาแบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองช่วงครับ คือช่วงเฟสหนึ่งกับเฟสสองครับ เฟสหนึ่งก่อสร้างแล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กะว่าจะเสร็จเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ จะต้องส่งมอบงานเสร็จ เพราะว่าสัญญานั้น หนึ่งพัน กับ แปดสิบ วันครับ หนึ่งพันแปดสิบ วัน บริษัทที่มารับเหมาก่อสร้าง เขาแบ่งเป็นช่วงๆครับ แบ่งเป็นสามช่วง ก็อิตาเลียนไทยเอาไป วิเจ็ดพัน ก่อสร้าง แล้วก็นวรัตน์พัฒนาการ สามผู้รับเหมาดังๆ ทั้งสามเจ้านี้ครับ เขาแบ่งเป็นสามช่วงนะครับ รับสัญญากันไปทำกันไป แต่ว่าเขาส่งมอบงานไม่ได้ อ้างว่าปัญหาโควิด โอเคไม่ว่ากันครับ เพราะว่าเฟสหนึ่งเสร็จก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแหละครับ เพราะต้องรอเฟสสอง เฟสหนึ่งแค่ แปดจุดสาม กิโลเมตร มูลค่าการก่อสร้าง หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทครับ กลมๆนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท แปดจุดสาม กิโลเมตร แต่เฟสสองเนี่ย สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทครับ สัญญาก็เริ่มแล้วเช่นกันครับ คือตั้งแต่ต้นปี หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุด สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไอ้นี้ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลาอีก สองสาม ปีนะครับยังมีเวลา เวลาก่อสร้างคือ หนึ่งพัน กับ แปดสิบ วันเท่ากันนะครับ แปด กิโลเมตรเศษ ก็ หนึ่งพันแปดสิบ วัน สิบหก กิโลเมตรเศษก็ หนึ่งพันแปดสิบ วัน ภาวนาขอให้เสร็จนะครับ เพราะว่าระยะทางห่างกันประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาก่อสร้างกลับเท่ากัน ขอให้ทันนะครับขอให้ทัน เพราะถ้าไม่ทันคนที่จะเดินทางไปชะอำไปหัวหิน หรือว่าไปแยกวังมะนาวเลี้ยวขวาไปราชบุรีเลี้ยวซ้ายเพชรบุรีประจวบ ถ้ารถติด เหมือนปัจจุบันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ หวังนะครับว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คงเสร็จทันตามสัญญานะครับ ชาวบ้านบ่น ผมก็บ่น ผมไปเมื่อไม่กี่วันนี้ครับก็ติดเหมือนเดิม ไปก็ติดกลับก็ติด คือติดเป็นอาชีพครับเส้นนี้ ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่า แต่ขอให้เสร็จตามสัญญาแล้วแก้ปัญหาได้จริง เพราะลงทุนไป สองหมื่น กว่า ล้านบาท โครงการรับรถได้ สองแสน กว่าคันต่อวันด้านบนนะครับ ด้านล่างวิ่งอยู่แล้ว หนึ่งแสน กว่าคันต่อวัน ถ้าโครงการนี้เสร็จนะครับหมายความว่าเรารับรถได้ สามแสน กว่าคันต่อวัน ผมว่าวิ่งฉิวนะครับ วิ่งฉิวแน่นอนเพราะข้างล่างทุกวันนี้ถ้าไม่ก่อสร้างนะครับ หนึ่งแสน กว่าคันมันก็ติดนะครับติดติดบ้างนะครับติดบ้างแต่เมื่อถ่ายไปข้างบน นะครับถ่าย Traffic ขึ้นข้างบน ได้ สองแสน กว่าไอ้ข้างล่างก็น่าจะวิ่งฉิวนะครับ นี่เป็นความหวังนะครับ หวังว่า Motor way หมายเลขแปดสิบสองนะครับหรือเรียกโก้โก้ว่า ทางหลวงพิเศษนะครับ จะได้ ใช้ในปี สองห้าหกแปด ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ